สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องทำโค้กวุ้นมือสองนะครับ สวยๆเลยครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องกันเลยครับ ด้านบนเป็นสแตนเลสนะครับ รอบตัวเครื่องเป็นไม้นะครับ สวยๆเลย ตัวนี้ใส่ได้ทั้งหมด 42 ขวดนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับผม ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับ อันนี้คือปรับระดับความเร็วรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันเลย ใช้งานได้ปกติครับผม เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วรอบครับ ใครสนใจ inbox สอบถามได้ครับ หรือโทร 064-298-2448 ครับ ขอบคุณครับ